สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นำเหรียญ25 สตางค์นะครับ25 สตางค์รวงข้าวมาให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ว่าเหรียญ25 สตางค์รวงข้าวเนี่ย เขามีกี่บล็อกมีกี่พิมพ์นะครับมีกี่บล็อกมีกี่พิมพ์แล้วบล็อกไหนพิมพ์ไหน ที่เขามีราคานะครับที่เขามีราคาเล่นหากันนะครับอย่างที่บอกว่า เหรียญที่ผมทำรีวิวอันนี้ไปอ่ะไม่มีราคาเพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่หาง่ายครับเหรียญที่หาง่ายนะครับเป็นเหรียญรูปแบบที่หาง่ายไม่ใช่หายาก นะครับ มันจะมีหลายบล็อกมากนะครับบางท่านยังไม่ทราบนะครับว่าเหรียญ25 สตางค์เนี่ย รวงข้าว 2520 เนี่ย จะมีหลายบล็อกยังไงก็เคยเห็นแต่บล็อกอย่างนี้เหมือนกันอย่างนี้ทุกอัน แต่บางท่านไม่ได้สังเกตนะครับไม่ได้สังเกตเลยไม่รู้ว่า มีกี่บล็อกเพราะบางท่านถ้ามีคู่มืออยู่ถ้ามีหนังสือคู่มือเหรียญอยู่ ก็จะทราบนะครับว่าเหรียญ25 สตางค์พ.ศ. 2520 เนี่ยมีกี่แบบมีกี่แบบนะครับ มีกี่แบบนะครับ มันจะมีหลายแบบนะครับมีหลายแบบอย่างที่ เดี๋ยวผมจะ บอกว่ามีแบบใดบ้างนะครับแล้วจะทำรูปมาให้ดูนะครับ ทุกเหรียญนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้หมดทุกเหรียญนะครับทุกเหรียญ25 สตางค์ รวงข้าว 2520 นะครับทุกเหรียญจะเป็นอย่างนี้หมดนะครับด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มีเลข25นะครับแล้วก็คำว่าสตางค์นะครับสตางค์แล้วก็พ.ศ. 2520 นะครับ แต่ทุกคนสังเกตนะครับสังเกตที่เลข2กับเลข0นี่เท่านั้นนะครับ เลข2กับเลข0เท่านั้นนะครับ จะมีราคาตรงนี้นะครับจะมีราคาตรงนี้นะครับฟังดีๆนะครับ จะมีราคาตรงเลข2กับเลข0ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีทั้งหมด น่าจะเป็น4บล็อก4บล็อกนะครับนี่ครับนะครับ4บล็อกนะครับตามรูปนะครับตามรูปที่ผมทิ้งไว้ให้ดูคือ มันจะมีเลข2ที่เป็นเลข2แล้วมีมุมเป็นเหลี่ยม เลข0มีมุมเหลี่ยมเขาเรียกว่า2เหลี่ยม0เหลี่ยมดีนะครับเดี๋ยวผมทิ้งรูปให้ดูนะครับ อันนี้2เหลี่ยม0เหลี่ยมนะครับก็จะมี2เหลี่ยม0กลม นะครับ แล้วก็2กลม2กลมตรงนี้จะโค้งนะครับจะโค้งจะโค้งจะไม่เป็นเหลี่ยม2กลม0กลม นะครับ2กลม0เหลี่ยม อะไรแบบนี้คือราคาจะอยู่ที่เลข2กับเลข0นี่นะครับเพราะว่าแต่ละบล็อกตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับไปสังเกตดูได้นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับราคาที่มีราคาน่าจะเป็น2เหลี่ยม0กลมนะครับ สองเหลี่ยมศูนย์กลมนะครับ อันนี้คือสองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยมนะครับ แต่จะดูดีนะครับ จะมีสองเหลี่ยมศูนย์กลมนะครับ อย่างรูปที่ผม ประกอบให้ดูนะครับสองเหลี่ยมศูนย์กลมสองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยมสองกลมศูนย์เหลี่ยมอะไรทำนองนี้นะครับ หลายหลายหลายบล็อกนะครับ หลายบล็อกนะครับสำหรับสองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยมอันนี้ยังไม่มีราคาเลยนะครับยังไม่มีราคาเลยสองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยมพวกนี้นะครับ ต้องดูสองเหลี่ยมศูนย์กลมนะครับสองเหลี่ยมศูนย์กลมหรือสองกลมศูนย์เหลี่ยมแล้วก็ สองกลมศูนย์กลมอะไรทำนองนี้นะครับราคาจะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ราคาสองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยมเนี่ยเป็นเหรียญที่ออกมาเยอะมากปกติมากไม่มีอะไรแตกต่าง ฉะนั้นราคาจึงไม่มีนะครับ ราคาจึงไม่มีนะครับ อย่างที่บอกเพื่อนๆได้ว่าผมจะทำ คลิปที่เหรียญ2 25สตางค์2520เนี่ยให้ดูว่าเหรียญไหนที่มีราคา แต่เหรียญที่ผมเคยทำไปเพื่อนๆถามเยอะมากว่ามีราคาไหมซื้อไหมขายไหมอะไรเงี้ย มันไม่มีราคาจริงๆนะครับ สังเกตดูนะครับ สังเกตที่เลข2นะครับ ตามรูปที่บอกนะครับ2กลมศูนย์เหลี่ยม2เหลี่ยมศูนย์กลม2กลมศูนย์กลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยิ่งเจอที่มันแตกต่างกันนี้ยิ่งมีราคานะครับ แต่มีจริงๆนะครับเหรียญจริงๆในคู่มือบอกไว้เลยว่าเหรียญรุ่นนี้ออกมาทางนี้จริงๆนะครับ แต่เพียงแต่เราไม่เคยเจอกันเท่านั้นเองถึงไม่รู้ว่ามันมีหรือไม่เคยสังเกตเท่านั้นเองถึงไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่านะครับ ก็ประกอบรูปไปให้ดูนะครับแล้วก็เอาไปศึกษากันนะครับ ว่าอันไหนเป็นราคายังไงหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เอามาบอกเพื่อนๆกันนะครับ ว่าเหรียญไหนมีราคานะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ